โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมใน MAN DBS นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Striker สองพันสิบสาม นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับผมเรามาสู้กับทีม อ่าของคาเซมารุนะครับ นั่นก็คือ Dark Emperor นะครับผมเราไปเริ่มสู้กันเลยนะครับ ซึ่งอีกทีมหนึ่งก็น่าจะเป็นทีมสุดท้ายที่เราต้องเจอของในอ่าด่านหนึ่งดาวนะครับ น่าจะเป็นทีมโอเกอร์นะครับ น่าจะ อี พี หน้าก็จะจบสำหรับหนึ่งดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไป ด่านสองดาวกันแล้วนะครับผมเรามารีบเคลียร์กันให้จบดีกว่านะครับ โอเคเรากดเริ่มสู้เลย โอเคครับเริ่มเคลียร์บอลครับผม อันนี้ยูนิฟอร์มชุดนะครับผมมาในไรมงรุ่นแรกนะครับ เนื่องจากอยากเปลี่ยนนะครับ อยากเปลี่ยน หาตัว บี ที พี ยิงนะครับ ทีมค่อนข้าง ยังไม่ฟิตนะครับ ยังไม่มีใครฟิตที่จะยิงได้เลย โอ้โอ้โอ้สไลด์มาสไลด์กลับนะครับ โอ้โอ้ เอ พี เอส ตกนะครับ เอ พี เอส ตก เดี๋ยวเดี๋ยว เอ พี เอส สวิง โอเคเปิดเดิมด้วยชินโดเลยครับผมชาร์จ ชาร์จรอครับชาร์จรอชาร์จรอ สุรุงิสุรุงิ โอเคติดอาวุธนะครับแต่เราไม่แต่เราจะไม่ปั๊มนะผู้บรรเลงมาเอสโตรติดอาวุธ โจ๊กเกอร์ เลนส์ น่าจะเข้านะ อ่าท่ารับของโกนะครับอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอ้ยรับได้ เอ้ยมันรับโจ๊กเกอร์เลนส์ได้ยังไงเนี่ย อ่า ท่าของคาเซมารุ ส่ง อย่างนี้ต้อง เอ้ยวิ่งเข้าไปหามันเฉยเลย เดมอนคัท เอาโอ้ล้มสามเลยล้มสองตัวเลยนะครับทีนี้ เปิดเปิดเปิดวิ่ง ส่งให้นิชิกิครับผมนิชิกิยิงบ้างนะครับ มันเปิดโหมดสู้อะ อย่างนี้ต้องเอ้ยโอ้เรียบร้อยเลย โดนท่าของศัตรูนะครับ โอ้ยังสไลด์ไม่ได้นะ ปล่อย ปล่อยมันยิงมานะครับ สไลด์กลับ เอาเทนมายิงครับ เทนมาชาร์จเลย เทนมาชาร์จ เอ้ยเอ้ย เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เทพปีศาจเปกัสซัสอาร์คติดอาวุธ ความเร็วลมมาก อันนี้ยิงแบบไม่ปั๊มนะครับ ยิงแบบไม่ปั๊มนะ ชูตต่อเนื่อง Maximum Fire ตรงตะข่ายแน่นอนครับลูกนี้ ตรงตะข่ายเรียบร้อย เป็นลูกต่อเนื่องของเทนมะและโกอิจินะครับ เข้าไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ฮิโรโตะครับ เอาฮิโรโตะไปยิง ชาร์จ ชาร์จ ยิงเลเวลสาม โซนขยายเขต ไปเลย ยังไม่ใช่เวหาฟาดพิภพนะครับ ต้องเป็น เอ่อ ด่านของอินาซึมะเจแปนนะครับ เราต้องผ่านด่านนั้น หรือไม่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะได้ใช้นะ โอเค ไม่เข้า สไลด์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป ล็อกตัวขึ้นมา นี่ คาเซมารุเจอคาเซมารุครับ ของเราชนะครับผม เรเซนกัน เรียบร้อย ชินโด ชาร์จ โอ้โอ โอ้โอ ยิงเพนกวินจักรพรรดิครึ่งสนาม เพนกวินจักรพรรดิที่สอง ลูกยิงครึ่งสนามครับผม อ่า ถ้าเลเวลหนึ่งด้วย รับอยู่นะครับ มันรับอยู่เฉยเลย เออ โอ้ โดนลูกเลเวลหนึ่งยิงครับผม จังหวะนี้ เลเวลหนึ่งมาก็ต้องเลเวลหนึ่งกลับครับผม หัดเทวะ อยู่ไหมนี่ ต้องอยู่แหละ นึกครับผม โอ้โอ สุรุงิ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 อยู่ไหนสุรุงิ ผู้บรรเลงมาเอสโตรติดอาวุธ โจ๊กเกอร์ เลน นี่ท่าประสานนะมันไม่เข้าจริงๆล่ะ ประเดิมไปลูกแรกไม่เข้านะครับจ่อๆด้วยอันนี้ก็ไม่เข้านะ เพราะเราไม่ปั๊มพลังนะครับโอเค ที พี โกใกล้หมดแล้ว มังกรขย่ำ อุ้ยมีต่อเนื่องด้วยมีต่อเนื่อง กังเขนอะไรเนี่ยจำจำท่า skill จำชื่อท่าไม่ได้นะ แต่คงต้องใช้ท่าสามรับแล้วล่ะ เทพปีศาจเกรดหัดอะไรสักอย่างเนี่ยลืมนะครับลืมลืมลืมชื่อนะ โอเค ซามิโอกะ โอ้โห Shooting Star โอ้เรียบร้อยโดน โอเคยิงไม่เข้า เอ๊ะทำไม ทีมนี้เราทำประตูน้อยจังเลยครึ่งแรกเราทำประตูน้อยมากนะ ชาร์จก่อนชาร์จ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  เอ้ย เอียงวะ เอ้ย ถินมะเอาถินมะยิงดีกว่า เทพปีศาจเปกัสซัสอาร์คติดอาวุธ ความเร็วลมมาร์ก ไปเลย เจอลูกยิงติดอาวุธไปหน่อย เฮ้ยไม่เข้า อ่าเริ่มมาหนึบแล้วไง เริ่มมาหนึบแล้ว เริ่มมาหนึบแล้วไง อย่างนี้ต้องเอาเบิร์นต้องเอาเบิร์นลองโอ้โห spinning cut หมดครึ่งแรกเถอะ โอเคหมดครึ่งแรกแล้ว ครึ่งหลังเรา ขอจัดเต็มนิดนึงนะ ขอลองเปลี่ยน เอาอัลฟอรี่ลงแทนชินโดนะครับ เอา กาเซลลงแทน เอาเทนมาแล้วกัน ลงแทนเทนมาแล้วกัน โอเค สำหรับตำแหน่งกันอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนโกครับ ผมจะเปลี่ยนโกนะครับ เป็นชินสุเกะ ลงแทนเอนโด เปลี่ยนกันลงคนละครึ่งนะครับ ซึ่งทีมก็ตามใจของผมนะครับ จัด เพราะยังไงถ้าเราก็จะยิงกระหน่ำนะครับ ในครึ่งหลังนะ เปลี่ยนสามคนครับผม โอเค เริ่ม เราต้องได้เวลาจัดเต็ม สไลด์ ส่งให้ซึรุงิ ส่งกลับมาให้โกเอนจิ เอ้ย โอเค สไลด์ได้ เออ เดี๋ยวๆ ถึงบอลไม่ได้นะ โดนแย่งครับ ควิกดอ โอเค โอ้โอ โอเค สไลด์ได้ สุรุงิ หาโกเอนจิครับ ส่งหาโกเอนจิ โอทีพี ไม่ได้ยิงก่อนพอดีนะฮะ กลับมาสุรุงิครับ ฮิโรโตะครับ ชาร์จฮิโรโตะ ชาร์จฮิโรโตะ โซน ขยายเขต ไปเลย ไม่เชนครับ ไม่ชูเชนครับ มาใช้ท่าสามได้ต่อเนื่อง เกินไปแล้วเลย เฮ้ย เข้า เรียบร้อย สองศูนย์ นึกว่าจะไม่เข้าสารแล้ว สไลด์ ชูด ชาร์จก่อน เฮ้ย เดี๋ยวๆวิ่งไปหา ชาโด ได้ยิงแล้ว อัคคีสลาตัน ดับเบิลไดร มา ท่าสามนะครับ ต้องตุงตะข่ายแล้วล่ะ ท่าเนี้ย เรียบร้อย สามศูนย์ เราจะจัดเต็มครึ่งหลังนะครับผม แปดนาทีครึ่งหลังกับอีกสามประตู โอ้โอ หาตัวยิงครับ หาตัวมีทีพียิง โอเค นี่เลยแล้วกัน ซาเมล เอ้ย ไม่ใช่ อ่า ชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว นิ นิชิกิ ติดอาวุธนะครับผม ซามูไรศึกมุซาชิ ติดอาวุธ ดาบบรรพบุรุษ ตุงตะข่ายแล้วลูกนี้ต้องตุงตะข่าย เอ้ย รับอยู่เฉยเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์สไลด์ โดนส่องไกลครับ มังกรขย่ำ เอาท่าหนึ่งรับแล้วกัน ปึ๊บ Burning Crush Burning Crush หนึ่งรับอยู่ ชาร์จต้องยิงคู่ประสาน อิจิโนเซะกับคิโดครับ คู่ ประสาน เชน Northern Impact ต้องเข้าแล้วล่ะ ถ้าชูเชนอย่างนี้นะ ถ้าชูเชนอย่างนี้ก็ น่าจะตรงตะข่ายนะครับผม เข้าไป อุ้ย มันรับอยู่อ่ะ ไม่หนึบไปไหนวะนี่ มันจะหนึบเกินไปแล้ว โอ้โหเปิดวงโคตรนานอ่ะ ดูมันเปิดวงนานมากเลยนะ โอ้โห อย่างนี้ต้องชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ ยิงไกลนี่แหละ Atomic Fire ไม่มีใครชูเชนให้เลยนะครับ เอาท่าเลเวลหนึ่งมานับด้วย รับอยู่ ที พี ยังไม่หมดอีกนะ โก ที พี มันแบบ อี พี นี้บอกเลยว่าแน่นจริงๆนะ นี่ Maximum Fire จ่อๆนี่แหละ Maximum Fire จ่อไปเลย ตรงตะข่ายไปซะดีสี่ศูนย์โอเค ที พี โกฟันนั้นเหลือสิบหกเอ้ยเหลือสี่สิบหกแล้วนะครับ ต้องยิงมาสัก สอง สองลูกนะ สองลูกก็น่าจะหมด ลูกนึงก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ตีไปประมาณสองลูกแหละ โอ้โอ สลาตันดำ สลาตันดำ รับด้วยท่าสองแล้วกัน อยู่นะครับ เฮ้ย เปิด skill หนีเลยนะครับ เพราะคาเซมารุมันมีท่าบล็อกนะครับผม ผมมีดดาวตก มีใครชูเชนไหมไม่มีนะฮะ และยิงไกลด้วย Double Rocket โอ้อยู่อยู่ ที พี เหลือสิบสอง สไลด์ ชาร์จ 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 ชาร์จหนีด้วย ยิง Devil Burst นะครับ เห็นมีตัวกองหลังมันจะวิ่งเข้าเข้ามาบล็อกนะ Devil Burst ตรงตะข่าย ต้องตรงตะข่ายแล้วแหละลูกนี้ เรียบร้อย ห้าศูนย์ ครับผม ยิงโหดๆเลย สไลด์ สไลด์ สไลด์ไม่โดนนะฮะ โอเค เอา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 กาเซล กาเซล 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 โอเค ได้ยิงแน่อย่างงี้ เฮ้ย กดท่าเหรียญบอลไม่ผ่านฮะ โอเค กาเซลมีท่ายิงแล้ว พยายามหา อ่า หาตัวยิงให้ชูเชนนะครับ จังหวะนี้ เอา นี่แล้วกัน คาเซมารุนะครับ เอาคาเซมารุชาร์จ เออ จะออก จะออก อย่างนี้ต้อง ระบำเพลิง พญาไก่เล่นลม เอ้ย ชูเชนไม่ได้นะครับ ลูกมันไปอยู่ในระยะนะ Double Rocket โอเค โอเค ที พี หมดละ โดนแน่ เฮ้ย แต่เวลาจะหมดก่อนนะ ชาร์จนานอย่างนี้ ฮิโรโตะชาร์จครับ ชาร์จ มีท่ายิงไหมนี่ ยิงได้ไหมเนี่ย มันจะยิงไม่ได้นะ โอเค เวลาหมดนะครับ ควิกโด ที พี ไม่พอยิงถ้าไม่ตายนะครับเมื่อกี้ โอเค เวลาหมดครับ จบไปที่ ห้าศูนย์ นะครับผม โอเคครับ ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม